สบายดีพ่อแม่พี่น้องพาออกมาชมบรรยากาศอีกแล้วจ้ามื้อนี้เนาะบรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องคือฝนสิตกข้างนอกเบิ่งพี่น้อง กำลังเปิดน้ำพุพี่น้องกำลังเปิดน้ำพุ บรรยากาศคือฝนสิตกแห้งทุกคน บรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากำลังเปิดน้ำพุพี่น้อง มื้อนี้แป้นออกมามื้อนี้แป้นเอิดเติดแหละพี่น้อง บรรยากาศคือจึงแห้งจ้า เปิดน้ำพุพี่น้อง บรรยากาศล่องเรือพร้อมพี่น้องเอ้ยสวยงามเลย ทักทายสบายดีสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสู่คนมื้อนี้ก็พาออกมาชมบรรยากาศน้ำพุพี่น้อง ปล่อยน้ำพุ บรรยากาศยามเย็นๆพี่น้องนะ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามานะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้จะเป็นไอคอนสยามเด้อจ้ะทุกคน หาไอคอนสยามพี่น้อง บรรยากาศคืองามแห้งเนาะจ้า อ่าสาวๆกำลังหลั่งมาพี่น้อง เบิ่งน้ำพุพี่น้องเบิ่งน้ำพุ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วสวยแล้ว เปิดน้ำพุแล้วทุกคน สวยงามเลยค่ะ แน่หมดแล้ว บรรยากาศล่องเรือจ้ะทุกคน เรือลำใหญ่กำลังจะออกเด้อพี่น้อง บรรยากาศคนหลาย
재민아, 저기 또 뭐야? 저거 저거 저거.